ครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ ทีมงาน NT Pro Music สุรินทร์นะครับได้นำมาตู้ สิบแปด นิ้วนะครับเป็นสูตรโทโบนะครับ ชื่อว่าโทโบองศานะครับ สิบแปด Pro นะครับผมมีขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ใส่ดอกละห่ำนะครับผมไว้สี่นิ้วนะครับ ตู้เปล่านะครับสเปคนี้นะครับปกติหน้าร้านนะครับใบละ สองพันแปดร้อย นะครับผมหน้างานวันนี้นะครับใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผม พร้อมดอกนะครับปกติ หกพันเก้าร้อย นะครับพิเศษหน้างานนะครับ หกพันห้าร้อย นะครับผมเสียงกลางนะครับก็จะเป็นตัวท็อปนะครับผมเป็นดอกลำโพง เอส เอ นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับเสียงแหลมนะครับก็เป็นหัวจรวดตองแปดนะครับไม่ได้ผ่าน network นะครับผม สเปคตู้เปล่านะครับใบละ สองพันเก้าร้อย นะครับผมถ้ารวมสลักลูกปืนนะครับก็ใบละ สามพันสองร้อย นะครับผมสเปคพร้อมใช้นะครับใบละ หกพันเก้าร้อย นะครับ หน้างานวันนี้นะครับ หกพันห้าร้อย เช่นกันครับผมครับผม ส่วนชื่อเฟซนะครับก็ เอ็น ที ณัฐวุฒินะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อลองฟังเสียงดูครับผม
เราลองฟังเสียงกับทีมงาน NT Pro Music สุรินทร์นะครับผม
When Timbo is in the party, everybody put up their hands. I get.